กากหมูตัวนี้ขายนะคะ กิโลละสามร้อย ส่งฟรี สามร้อยส่งฟรี แต่ถ้าจะเอาไปชิมก่อนสัก ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็ได้ แต่นั้นเสียค่าส่ง เสียค่าส่งเสียค่ากล่องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสามร้อยบาทไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ได้ไปกิโลหนึ่งแล้วส่งฟรี ป้าติ๋มช่วยเขาขายเฉยนะ